ลูกค้าที่จะซื้อไปประกอบเองนะครับ จะมีลูกปืนสองตับนะครับซีลสองนะครับ แล้วก็น็อตใส่ กระทะนะครับสี่ตัวนะครับ
โอเค
ส่วนแกนตัวนี้ เดี๋ยวเราจะตอกให้ดูนะครับ ต้องมีไม้ด้วยนะครับ เอาไว้รอง เอาไว้รองไม่งั้นแตกตอกกับพื้นมันจะแตก
Good.
เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ จะมีเบอร์ลูกปืน เอาไว้ด้านนอกนะครับ ไม่ใช่ไว้ด้านในนะครับ เอาไว้ด้านนอก เอาไว้ดูเวลาลูกปืนแตกนะครับ ต้องใส่จาระบีด้วยนะครับ ใส่ด้านในก่อนนะครับ
Okay.
พอใส่เสร็จแล้วนะครับ เอาเข้าเลยครับ แล้วก็ตอก ตอกลงไปเลยครับ พอตอกลงไปนะครับ ความรู้สึกมันจะกระแทกบ่าตรงนี้นะครับ เนี่ยตึงพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แกนตัวกลางนะครับ แต่ไปข้างใน เราต้องวัดก่อนนะครับว่าเท่าไหร่ จะได้ประมาณนี้นะครับ แกนจะยาวกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปตัดให้ดูนะครับ พอเราวัดเสร็จนะครับ เราก็ mark mark เส้นตรงนี้ไว้นะครับ มีเส้นนะครับ ตัดตามรอยเส้นเลยนะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับ ประมาณ เก้าจุดเก้า ประมาณสิบแล้วครับ สิบมิลนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ ใส่ปุ๊บมันจะพอดีบ่า มันจะพอดีบ่าตัวนี้นะครับ พอพอดีปุ๊บ แล้วก็แกะลูกปืนใส่ใหม่นะครับ
โอเค
อย่าลืมนะครับ เอาด้านเบอร์ มีเบอร์บอกอยู่นะครับ เอาด้านเบอร์ออกนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลงไป เอาด้านเบอร์ลงไปข้างในนะครับ
Nope.
เอาขึ้นมาข้างบนนะครับ เราจะใส่จระบีก่อนนะครับ อย่าลืมตัดตัวนี้นะครับ เพราะว่า พอลูกค้าซื้อไปมันจะไม่เท่ากันนะครับ จะมันจะไม่เท่านะครับ เราต้องไปตัดก่อนใส่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะชนพอดีนะครับ จะขยับไม่ได้นะครับ ห้ามมีเสียงนะครับ แล้วก็ใส่จระบีข้างบนครับ ใส่สองข้างเลยนะครับ ใส่จระบีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาซีลประกบเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วข้างหนึ่งครับพลิกกลับนะครับ ใส่อีกข้างหนึ่งนะครับ
Nice.
เสร็จแล้วนะครับ เราก็ดูความเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมตัวนี้นะครับ ตัวอัดจระบีนะครับ แล้วเราก็ขันให้แน่นนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ แกนตัวนี้นะครับ เสียบเสียบลงไปเลยนะครับ อย่าลืมบูทนะครับ จะมีสองด้านนะครับ เอาด้านเล็กเข้าไปข้างใน ซีลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ
Yes!
แล้วก็เอาน็อต สี่ตัวนะครับ เอาไปยึดกับกระทะขอบสิบสองแบบนี้นะครับ สี่ตัวนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่กระทะขอบสิบก็ได้นะครับ อันนี้ขอบสิบสองนะครับ